ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยลุ้นกันไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อสาวออมสุชา พาทัวร์บ้านแฟนหนุ่มแอมพิธานที่ญี่ปุ่นนะคะ งานนี้หลายคนก็เลยลุ้นค่ะว่าเอ๊ะเป็นเรือนหอหรือเปล่าอะไรยังไง เพิ่งจะควงกันไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมานะคะสำหรับสาวออมสุชากับแฟนหนุ่มแอมพิธาน ที่นอกจากจะเที่ยวแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสทำคลิปพาทัวร์บ้านของฝ่ายชายที่ญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ โดยออมก็บอกว่าจริง ๆ บ้านหลังนี้เนี่ยฝ่ายชายซื้อไว้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงโควิด ส่วนเรื่องแต่งงานไม่ค่อยอยากให้ถามกันแล้วค่ะ เพราะว่ารู้สึกกดดันค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเยี่ยมบ้านเขาที่นู่นไม่เชิงทัวร์ก็คือเป็นเชิงแบบลุ้นกันมากกว่าว่าเอ๊ะวันนี้เราจะมีฟูกนอนหรือเปล่าเราจะมีเตียงนอนหรือเปล่าฮีเตอร์จะทำงานหรือเปล่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาก็ได้ไปเห็นบ้านเหมือนกันเขาซื้อตไว้ตอนโควิดใช่ไหมคะแล้วก็ยังไม่ได้เห็นแล้วพอเปิดประเทศก็คือเราก็ต้องไปแบบมันไปทำความสะอาดไปอะไรอย่างงี้กันเลยค่ะไม่อยากให้ถามแล้วเลยอะมันกดดันอะหมายถึงว่าทุกคนเลยนะคะ <laughs> โอ้ชิวๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราแบบไม่มองถึงอนาคตเราก็คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ย